สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ ได้โอกาสได้เวลาได้แวะออกมาเล่นนำกระรอกน้อยอยู่ในสวนสาธารณะ หม่องเก่าหม่องเดิมนี่แหละพี่น้อง หม่องใดที่เฮามีความสุขเฮาก็อยากออกมาเล่นนะพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งมื้อนี้เป็นบรรยากาศเย็นพี่น้อง ลมพัดผ่านมาจากทะเลค่อนข้างเสียงดังเลย บ่รู้ผมจะย่างลงไปด้านล่างได้บ่ เริ่มมีคนออกมาเล่นนะพี่น้อง เริ่มมีเด็กน้อย เริ่มจะมีสีสันความสวยงามขึ้นมาแน่เลย เริ่มเห็น มองเห็นหญ้าสีเขียวๆ แล้วพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง เป็นวันเวลาที่ทุกคนรอคอยเนาะ อยู่นำอากาศหนาวเย็นมาหลายเดือน มาเจออากาศแนวนี้ก็มีความสุขดีพี่น้อง รู้สึกว่าสดชื่น เป็นบรรยากาศที่มีชีวิตชีวาขึ้นหลายพี่น้อง ได้ยินเสียงนกเสียงกาฮ้องละ เสียงจากธรรมชาติ คักๆๆ พี่น้อง อากาศเย็น เห็นแดดๆ แนวนี้แต่ว่าเย็นเด้พี่น้อง เพราะว่าผมออกมามันเป็นช่วงบ่ายแล้ว แสงแดดก็เริ่มอ่อนลงหน่อยหนึ่ง ว่าจะแวะเขาเอาอาหารเขามาให้เจ้าตุ้ยนุ้ย บ่รู้เพิ่นจะลงบ่พี่น้อง ปกติแล้วย่างเข้ามาโซนนี่จะเห็นเพิ่นเรื่อย แต่เงียบพี่น้อง เพราะว่าเด็กน้อยเล่นอยู่สนามใกล้ๆ เดี๋ยวผมสังเกตเบิ่งก่อน ตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ย บ่รู้มันจะมีบ่ ปกติแล้วผมมาเล่น นั่งเล่นบ่โดนเด้พี่น้อง มันก็บ่เลาะมาหา ตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ย เงียบพี่น้อง เออ เห็นแต่สีดำ นี่ ตัวนี้สีดำก็งามอยู่ ตุ้ยนุ้ย แต่ได้ยินเสียงอยู่พี่น้อง อยู่ทางกกไม้บ่ เดี๋ยวนั่งเล่นสีดำนี่ก่อน ตุ้ยนุ้ย ได้ยินเสียงแก๊ดแก๊ดอยู่ จักอยู่ไส สีดำตัวนี้ก็งามขนาดพี่น้องนี่ <laughs> แฮงสีดำแฮงแล่นกับหลบลี้อยู่ใน เพิ่นอำพรางโตเพิ่นนะพี่น้อง อยู่ตามแสงแดดจ้าหลายก็อันตราย เพราะว่าสวนสาธารณะแห่งนี้ บางเทื่อก็มีโตเหยี่ยวอยู่เด้พี่น้อง เหยี่ยวเพิ่นมาถ่าดักกินกระรอก แต่ว่าไหวพริบเขาดีพี่น้อง ถ้าเกิดมีตัวเหยี่ยวเข้ามาเขาส่งสัญญาณบอกกัน กระรอกน้อยเพิ่นจะฮ้องเตือนสัญญาณกันนี่ก็ไวพี่น้อง หลบลี้ไวขนาด แต่ว่ามื้อนี้คือสิบ่เข้ามาดอก เพราะว่าเห็นกระรอกน้อยลงอยู่ด้านทางในพุ้นหลายอยู่ แต่ว่าผมบ่ได้ไปเล่น หูขาด แม่นบ่ แสดงว่าคุ้นขนาดเพิ่น ขนาดผมบ่ได้มาเล่นนำตั้งโดน โอ้ นี่เจ้าตุ้ยนุ้ยมา <laughs> ลอยๆ มาแต่ไส ผมได้ยินเสียงอยู่ ผมว่าอยู่ว่า ตุ้ยนุ้ย มาฮอดมาไล่เขาขึ้นกกไม้เลย เออ อันนี้มาเอาถั่วได้นี่ มาสวัสดีพี่น้องด้วยนี่ ไล่ตัวสีดำขึ้นกกไม้อยู่นำ เดี๋ยวผมให้ตัวสีดำกิน ตุ้ยนุ้ย ดื้อ มานั่งกินพี้เจ้า มาทักทายสบายดีพี่น้องด้วย อันนี้ เอาดิพี่น้องบัดนี้ จะไปไล่ผิดตัวเด้อ เขากัดหัวเจ้าเด้อ ปีกายนี่มีตัวหนึ่งสีดำไล่เพิ่นจนหอบพี่น้อง แต่ว่าคือสิบ่แม่นตัวนี้ดอก เดี๋ยวผมโยนเม็ดถั่วให้ตัวนี้ก่อน ตุ้ยนุ้ยเริ่มอาละวาดแล้วบัดนี้ เสียงคำรามเขากึกๆ ไปบักอย่างใหญ่เลยตัวนั้น ตุ้ยนุ้ยคุบคอเพิ่นกิน มาฮอดก็ซ่าเลยเนาะเจ้าเนาะ นักเลง นักเลงเฒ่า เอาความเก๋าไล่ขู่เขา ปีกายนี่ผมคิด <laughs> ยังอยากหัวอยู่ ปีกายนี่กระรอกน้อยสีดำตัวหนึ่งไล่กัดเพิ่น ไล่ตั้งบ่โดนเลยพี่น้อง ไล่จนว่าเป็น 3-4 นาทีพุ้นแหละ แล่นไล่อ้อมกกไม้กลับไปกลับมาอยู่ ตุ้ยนุ้ยแพ้เขาแล่นจนหอบพี่น้อง จนเซางาบๆ พุ้นแหละ ผมมานั่งถ่ายคลิปวิดีโอปีกาย ผมหัวขวัญอยู่ผู้เดียว จนเขาเจ้าว่าผมเป็น <laughs> อย่าว่าผมเป็นบ้าพุ้นแหละ เพราะว่าได้มาเล่นนำเขาก็มีความสุขไปอย่างหนึ่งพี่น้อง ออกมาเทื่อใดมาพ้อเจ้าตุ้ยนุ้ยก็บ่เคยผิดหวังพี่น้อง ได้ความสุขเต็มที่ ได้ความสุขเต็มอิ่มนะ มื้อนี้ยังกลับมาอีกอยู่ตั้ง นั่น ตุ้ยนุ้ยเดี๋ยวเห็นบ่ยอมแล้ว อันนี้มาสวัสดีพี่น้องเด้อ ฮะ ไปขวางเขาไว้อยู่พี่น้อง <laughs> สายตาเดียวเบิ่งเขา บ่อยากให้เขาเข้ามาใกล้ ตัวสีดำแล่นอยู่ไกลๆ เอากินอยู่พุ้นเจ้า เขามาใกล้บ่ได้พี่น้อง เจ้าตุ้ยนุ้ยไล่คุบคอเขา เป็นกระรอกที่ผมถ่ายทำคลิปเรื่อยๆนะพี่น้อง กระรอกเจ้าตุ้ยนุ้ย พี่น้องเลยว่า <laughs> พี่น้องว่าเป็นหยังคือบ่จับเบิ่ง จับบ่ได้พี่น้อง เห็นคุ้นๆแนวนี้ แต่ว่าเพิ่นบ่ให้จับตนจับโตเพิ่นเลย คันเฮายื่นมือเข้าไปใกล้ๆแหน่หน่อยหนึ่งกระโดดปึ้งเลย เบิ่งเชื่อง แต่ว่าก็บ่ให้จับพี่น้อง เป็นกระรอกตัวหนึ่งที่แพงตนแพงโต พี่น้องถามผมว่าเป็นตัวแม่หรือตัวผู้ ผมก็บ่แน่ใจครับ ที่จริงคลุกคลีนำเจ้าตุ้ยนุ้ยมาหลายปีเลย แต่ว่าสังเกตบ่เห็นพี่น้อง พี่น้องว่าซอมเบิ่งถ้าเกิดตัวผู้ เพิ่นก็มีไข่แล้ววะนะ แต่ว่าเพิ่นเป็นกระรอกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเสี่ยงก้นได้ดีแฮงพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งเพิ่นอ้วนเนาะ เฮาก็บ่สามารถมองเห็นง่ายๆพี่น้อง อยากเบิ่งก้นเบิ่งอันนั้นเพิ่น แต่ว่าเฮาเหลียวบ่เห็น ยิ่งเวลาเพิ่นนั่งแนวนี้ มันปิดเบิดนะพี่น้อง กระรอกน้อยตัวนั้นมาก็งามขนาด ไล่กัดกันอีก นั่น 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 โหดคือกันเด้ ตัวสีดำนั่นก็ได้ บ่ยอมอีกพุ้น อ้าว ได้ ไปห้ามไว้นะ อย่าให้ตุ้ยนุ้ยซ่าเด้ <laughs> ตุ้ยนุ้ยซ่าแล่นไปไล่เอาเพิ่นนี่เพิ่นยง แต่บ่รู้ว่าตุ้ยนุ้ยจะย้านบ่สีดำตัวนี้ เมื่อกี้นี่เห็นตุ้ยนุ้ยไล่เพิ่นอยู่ คือสิบ่ย้าน เบิ่งตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ยคือสิเก่งกว่าอยู่ครับ เบิ่งเพิ่นมานั่งขวางไว้ เพิ่นบ่อยากให้หมู่เขามาใกล้ผม จนเพิ่นกินอิ่มพุ้นแหละพี่น้อง ถ้าเกิดตุ้ยนุ้ยบ่อิ่ม ตัวอื่นบ่ได้กินง่ายๆ อันนี้ไปไล่เขาแสดงว่าบ่ย้านพี่น้อง เห็นเด้อ แสดงว่าบ่ย้านกระรอกดำตัวนี้ ตุ้ยนุ้ยเก่งกว่าอยู่ แต่ปีกายนี่มีตัวหนึ่งครับ ตุ้ยนุ้ยย้าน แต่ว่าบ่รู้เป็นตัวใด แต่ว่าไล่อยู่นี่นะครับ ไล่อยู่บริเวณนี้ ตุ้ยนุ้ยแล่นขึ้นกกไม้จนหอบงาบๆ จื่อได้แต่ว่าเป็นกระรอกดำตัวน้อยๆ น้อยกว่าเจ้าตุ้ยนุ้ยครับ แต่ว่าไล่เจ้าตุ้ยนุ้ยปีกาย ไล่จนเซางาบๆพุ้นแหละเพิ่น <laughs> เอามาเลยตุ้ยนุ้ยเลย นกก็ออกหลายขนาดพี่น้องมื้อนี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเนาะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่แวะมาเยี่ยม ขอให้พระเจ้าคุ้มครองครับผม บ๊ายบาย